เดี๋ยวเก็บงานนะครับ เสร็จพร้อมส่งนะครับผม นี่รถ10 กว่าปีสวย จากเราเคลือบเสร็จอบเสร็จนะฮะนี่รถเก่า10 กว่าปีนะฮะ ใสวิบวับฮะปูนี้แจ่มๆปรับสภาพผิวให้ก่อนนะฮะ คราบด่างรอยเล็กๆน้อยๆฮะคราบยางไม้
ฉันต้องทำอย่างไร
จากเราปรับสภาพผิวเสร็จแล้วก็มาเคลือบเซรามิกให้นะฮะ 3-4 layer นะฮะ เราเคลือบให้ทั้งคันนะครับผม ล้อแม็กนะฮะเคลือบให้ทุกการนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ จากเราเคลือบเซรามิกเสร็จนะเราก็อบอินฟราเรดให้ทั้งคันนะฮะของเราอบให้ทั้งคันนะครับ ไม่มีการขยับน้ำยาแห้งติดสีตลอดนะครับ ยาแห้งติดสีตลอดของเราเคลือบให้ทั้งคันนะครับ แห้งเสมอกันนะ เดี๋ยวเก็บงานนะครับ เสร็จพร้อมส่งนะครับผม นี่รถ10 กว่าปีสวย จากเราเคลือบเสร็จอบเสร็จนะฮะนี่รถเก่า10 กว่าปีนะฮะ ใสวิบวับฮะปูนี้แจ่มๆ สีขาว นี่เราปรับผิวก่อนนะฮะแล้วก่อนเคลือบ เราแม็กนะฮะเราเคลือบให้ทุกก้านทุกร่องทุกรอยครับ รถ10 กว่าปีครับปรับผิวให้สวยๆเคลือบ เงาวิบวับ